สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูพิมพ์กันอีกแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันในเรื่องของ verb to be นั่นเอง แต่ว่าเราเนี่ยนะคะจะมาทำความเข้าใจมันให้มากขึ้น ลึกซึ้งยิ่งขึ้นแล้วก็ง่ายกว่าเดิมด้วย โอเคไหมคะวันนี้เราจะใช้เวลาเรียนกันนานสักนิดหนึ่งนะคะ เราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าค่ะว่า verb to be นะคะคืออะไร Verb to be นะคะก็คือคำกริยาที่ทำให้ประโยคเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ มันแบ่งออกไปทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ ก็คือ is am แล้วก็ are ค่ะ ฟังดีๆนะคะ verb to be มี 3 ประเภท ประเภทที่ 1 คือ is ประเภทที่ 2 คือ am และประเภทที่ 3 คือ are นั่นเองค่ะ verb to be ทั้ง 3 ตัวนี้มีความหมายว่าเป็นหรืออยู่หรือคือ ซึ่งมันจะใช้ความหมายว่าเป็นหรืออยู่หรือคือ มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทนะคะ มันมีความหมายเหมือนกัน แต่มันก็มีวิธีการใช้ไม่เหมือนกันค่ะ ก่อนอื่นเลย เราไปดูความหมายของแต่ละบริบทกันดีกว่าค่ะคำแปลของ verb to be นะคะ หรือความหมายของมันเนี่ย ถ้าหากว่า verb to be เป็นสถานที่ มันจะแปลว่าอยู่ค่ะ เช่น I am in a house. I am in a house. ฉันอยู่ในบ้านตามหลัง verb to be เป็นสถานที่ verb to be จะแปลว่าอยู่ทันทีนะคะ ต่อมา ถ้าหากหลัง verb to be เป็นคำนามทั่วไป จะแปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือค่ะ She is a nurse. She is a nurse. หล่อนเป็นพยาบาล ต่อมานะคะ หลัง verb to be เป็นคำคุณศัพท์ เราจะไม่แปลมันค่ะ เช่น They are cute. They are cute. พวกเขาหรือว่าพวกมันน่ารักนั่นเองค่ะ จะแปลว่าพวกเขา ถ้าเราใช้กับคน แต่ว่าจะแปลว่า พวกมันเมื่อเราใช้กับสัตว์และสิ่งของนะคะทีนี้ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคุณครูใช้ verb to be is am are ในประโยคตัวอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันเลย เพราะอะไรนะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งสิคะ คุณครูใช้ am ตัวอย่างที่สองคุณครูใช้ verb to be คือ is และตัวอย่างที่สามคุณครูใช้ verb to be คือ are เห็นไหมคะ มันไม่เหมือนกันเลย นักเรียนคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ ถ้ายังไม่แน่ใจไปดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ หลักการใช้ verb to be เนี่ยนะคะมันจะขึ้นอยู่กับประธานของประโยคค่ะ เรามาดูหลักการใช้วิธีแรกกันเลยค่ะ ถ้าประธานที่เป็นเอกพจน์ ฟังดีๆนะคะ ประธานที่เป็นเอกพจน์หรือ singular noun จำได้ไหม singular noun คือคำนามเอก พจน์ หรือประธานที่มีหนึ่งเดียว คนเดียว ตัวเดียว สิ่งเดียว ชิ้นเดียว สถานที่เดียว เราเรียกว่า singular noun หรือประธานเอกพจน์นะคะ ในที่นี้ก็จะเช่น he เขาผู้ชาย she หล่อนผู้หญิง it ที่แปลว่ามัน หรือชื่อคนคนเดียว สัตว์ตัวเดียว สิ่งของอันเดียวที่ถูกกล่าวถึงใน verb to be เราจะใช้ is นะคะ ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ประธานเอกพจน์ ซึ่งได้แก่ he she it verb to be ที่ตามมาจะต้องเป็น is นะคะ เช่น he is a teacher พวกเขาเป็นคุณครูขออภัยนะคะ He is a teacher เขาผู้ชายเป็นคุณครูค่ะ Pooh is a singer. Pooh is a singer. ภูเป็นนักร้อง เห็นไหมคะว่าภูนะคะ เป็นชื่อของคนค่ะ She is in the room. หล่อนผู้หญิงอยู่ในห้องค่ะ It is an orange. It is an orange. มันคือส้มหนึ่งลูก นักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวสีแดง คือ verb to be is ถูกต้องไหมคะ มันจะตามหลังประธานเอกพจน์ทั้งหมดเลย แต่นักเรียนเห็น a ไหมคะ ตัวสีเขียวๆ เห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูวงให้ดีกว่าเนาะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นกันไหม พวกเขาเหล่านี้นะคะ คือ article a หรือคำนำหน้านามเอกพจน์นั่นเองจำได้ไหมมี a and the เราจะใช้ a เมื่อมันเป็นคำนามทั่วไป จะใช้ the เมื่อมันชี้เฉพาะเจาะจง หล่อนอยู่ในห้องนั่นหมายความว่าเป็นห้องที่ผู้พูดกับผู้ฟังเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าหมายถึงห้องอะไร อาจจะเป็นห้องเรียนหรือห้องนอนก็ได้นะคะ ในที่นี้ถูกไหมเราสมมติมันขึ้นมาได้ และ an จะใช้เมื่อคำนำหน้านะคะ เราจะใช้เมื่อคำนำหน้านามตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเอกะ มันเป็นเอกอะไรคะ มันเป็น sorry ค่ะ มันเป็นเอกพจน์ และมันขึ้นต้นด้วยสระ สระภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 5 ตัวคือ A E I O U และตอนนี้มันคือตัว O นั่นเองค่ะ เราจึงใช้ an นำหน้า ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประธานตามด้วย verb to be is เพราะประธานเป็นเอกพจน์ แล้วตามด้วย a and the จะใช้ a an หรือ the ขึ้นอยู่กับว่า เรากล่าวถึงคำนามทั่วไป หรือคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคำนามนั้นขึ้นต้นด้วยสระ a e I o u เราจะใช้ an ทันทีนั่นเองค่ะ โอเค ทีนี้ไปดูสไลด์ถัดไปกันได้เลย สักครู่นะคะ โอเค หลักการใช้ verb to be กับประธานในประโยค 1.2 ค่ะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 1 นั่นหมายความว่าตัวเราเองผู้พูดคนเดียวนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ I เท่านั้น ฟังคุณครูดีนะคะ I เท่านั้น I แปลว่าอะไรจำได้ไหม เก่งมากค่ะ I แปลว่าผมหรือแปลว่าฉัน หรือแปลว่าดิฉันนั่นเองค่ะ เราใช้เมื่อเราแทนตัวเราเองนะคะ verb to be ที่ใช้ก็คือ am นั่นเองค่ะ เช่น I am a student. I am a student. ฉันเป็นนักเรียน I am under the tree. I am under the tree. ฉันอยู่ใต้ต้นไม้ I am a man. I am a man. ผมเป็นผู้ชาย I am handsome. I am handsome. ผมหล่อถูกต้องไหมคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า I นะคะ ที่แปลว่าผมหรือแปลว่าดิฉัน คุณครูจะตามด้วย verb to be am เท่านั้นอย่าลืมนะคะ ตามด้วย verb to be am เท่านั้น โอเค ไปดูสไลด์ถัดไปกันเลย หลักการใช้ verb to be นะคะ เมื่อประธานเป็นพหูพจน์จำได้ไหมคะว่ามันคือ plural noun นะคะ plural noun หรือประธานพหูพจน์ หรือคำนามพหูพจน์ ก็คือคำนามที่มีมากกว่า 1 นะคะ ซึ่งได้แก่ you, we, they จำให้ดีๆนะ you แปลว่าคุณ we แปลว่าพวกเรา they แปลว่าพวกเขา หรือชื่อคนหลายคน สัตว์หลายตัว สิ่งของหลายอันหลายสิ่ง ที่เราถูกกล่าวถึงนะคะ verb to be ที่ใช้ก็คือ are นั่นเองค่ะจำไว้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประธานพหูพจน์ verb to be ที่ตามมาจะต้องเป็น are. We are students. พวกเราเป็นนักเรียน They are my friends. พวกเขาเป็นเพื่อนของฉัน James and Mark are in the canteen. เจมส์และมาร์คอยู่ในโรงอาหาร อันนี้คุณครูต้องใช้เป็นมอมานะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ ดันเขียนเป็นเจนจะได้ จริงๆจะต้องเป็นเจมส์และมาร์คอยู่ในโรงอาหารนะคะ ขออภัยค่ะ ต่อมา You are very good. You are very good. คุณยอดเยี่ยมไปเลย ทีนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า are จะตามหลังประธานพหูพจน์ หรือประธานที่มีมากกว่า 1 ถูกต้องไหมคะ และคำนามที่ตามมาจะต้องเติม s ด้วยคำนามที่ตามมาจะต้องเติม s ด้วยเห็นไหมคะ เพราะว่ามันมีมากกว่า 1 เช่น students คุณครูเติม s my friends คุณครูเติม s James and Mark คุณครูใช้ are เพราะ James and Mark เป็นชื่อของคนสองคนนั่นเองค่ะ ต่อมา you are very good นะคะคำคุณศัพท์เราจะไม่เติม s นะคะคำคุณศัพท์ไม่เติม s นะคะทีนี้เหล่านี้ที่เราเรียนเนี่ยนะคะจะเป็น verb to be ในรูปประโยคบอกเล่า เราไปดู verb to be ในรูปประโยคปฏิเสธกันบ้างดีกว่าค่ะ การเปลี่ยน verb to be นะคะให้เป็นประโยคปฏิเสธ เราสามารถทำได้โดยนำ not มาเติมไว้ด้านหลัง verb to be เช่น ถ้าประโยคปกติประโยคบอกเล่า คุณครูบอกว่า she is my mother she is my mother คุณครูจะเปลี่ยนเป็น she isn't my mother she isn't my mother It is in the house it is in the house คุณครูจะเปลี่ยนเป็น it is not in the house it is not in the house หรือ it isn't in the house it isn't in the house นักเรียนอาจจะงงว่า คุณครูขาไอตัวเนี้ยมันมาได้ยังไงอะคะไอตัวเนี้ยมันมาได้ยังไง เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ไอตัวเนี้ยมันมาได้ยังไง มันมาจาก is not นะคะ เขามีรูปย่อนั่นเองค่ะ is not เขามีรูปย่อนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูทำให้มันสวยๆกว่านี้ก่อนเนาะ เอาเล็กๆ โอเค มันมาจาก is not มีรูปย่อ is not รูปย่อเราจะอ่านว่า isn't isn't นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ I am hungry I am hungry คุณครูบอกว่าให้เอา not มาเติมด้านหลัง verb to be ใช่ไหม มันจะกลายเป็น I am not hungry I am not hungry ฉันไม่รู้สึกหิวเลยต่อมาประโยคที่ 3 ค่ะ We are doctors We are doctors ประธานเป็นพหูพจน์ verb to be ที่ตามมาเป็น are doctor เติม s นะคะ จากนั้นเราจึงเปลี่ยนเป็น we aren't doctors we aren't doctors งงอีกแล้ว aren't มาได้ยังไง aren't ก็มาจากรูปย่อของ are not นะคะ อ่านได้สองแบบ we are not doctors หรือ we aren't doctors นั่นเองค่ะ โอเค ทีนี้ หลังจากเรียนบอกเล่าเรียนปฏิเสธไปแล้ว มาดูในประโยคคำถามกันดีกว่าค่ะ ประโยคคำถามนะคะ verb to be ที่เป็นประโยคคำถามทำได้ง่าย ๆเลย โดยการเอา verb to be เนี่ยนะคะ ที่เป็นประโยคบอกเล่าเนี่ยสลับตำแหน่งกับประธานยังไงไปดูนำ verb to be มาวางไว้หน้าประโยคนั่นเองค่ะ เช่น he is a teacher he is a teacher he เป็นประธานเอกพจน์คือประธานที่มีหนึ่งเดียวคนเดียว verb to be ที่ตามมาจึงเป็น is ถ้าต้องการเปลี่ยนนะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเป็นประโยคคำถาม ให้เอา is มาวางไว้ด้านหน้าของประธานนะคะ ก็จะเป็น Is he a teacher? Is he a teacher? เขาผู้ชายใช่คุณครูหรือไม่นั่นเองค่ะ เขาผู้ชายใช่คุณครูหรือไม่ นักเรียนจะเห็นว่าคุณครูเนี่ยได้เปลี่ยนตัว S ตอนแรกมาเป็นตัวพิมพ์เล็กใช่ไหมคะ ตัวนี้คุณครูเปลี่ยนให้มันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เพราะว่าเวลาภาษาอังกฤษขึ้นหน้าประโยคจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทุกครั้งถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าคำอะไรก็ตามขึ้นหน้าประโยคจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อมา You are in the classroom. You are in the classroom. You เป็นประธานพหูพจน์ verb to be ที่ตามมาจะต้องเป็น are ถูกต้องไหมคะ You are in the classroom แปลว่า คุณอยู่ในห้องเรียน ถ้าเราต้องการจะถามเขาว่า คุณอยู่ในห้องเรียนหรือเปล่า เราจะใช้คำว่า Are you in the classroom? Are you in the classroom? เพราะว่าเราได้สลับตำแหน่งเอา verb to be มาวางไว้ข้างหน้าประโยค และเปลี่ยนตัวพิมพ์เล็กให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เพราะว่ามันนำหน้าประโยคนั่นเองค่ะ ต่อมา They are good boy. They are good boy. พวกเขาเป็นเด็กดี ถ้าเราต้องการจะถามว่าพวกเขาเป็นเด็กดีใช่ไหม เราถามได้ว่า Are they good boy? Are they good boy? พวกเขาเป็นเด็กดีหรือเปล่านั่นเองค่ะ เห็นไหม เอา they กับ are สลับกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ วิธีการตอบนะคะ เรามาดูวิธีการตอบกันดีกว่า วิธีการตอบเนี่ยนะคะ นักเรียนให้เราดูว่า ประธานเขาถามถึงใคร ถ้าเขาถามถึง he ประธานที่ตอบกลับมาก็ต้องเป็น he นะคะ เช่น He is a teacher. เขาเป็นคุณครูหรือเปล่า เปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม Is he a teacher? ถ้าเขาเป็นคุณครู ให้ตอบว่า Yes, he is. Yes, he is. ตอบ yes คือใช่ ตามด้วยประธานคือ he ที่เขาถาม ถ้าประธานเป็น she ก็ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นคำว่า she ถ้าประธานตรงนี้เป็น it ก็ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็น it นั่นเองค่ะ และตามด้วย verb to be is เพราะมันเป็นประธานเอกพจน์ แต่ถ้าเขาถาม no เมื่อไหร่ ถ้าเขาถาม และเราต้องการจะตอบปฏิเสธเมื่อไหร่ก็ตอบว่า No, he isn't. No, he isn't. สังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ข้างหน้าเป็น no เป็นปฏิเสธ ข้างหลังก็จะต้องเป็นปฏิเสธด้วยค่ะ เอาใหม่นะคะนักเรียน ถ้าข้างหน้าเป็นปฏิเสธตัวนี้ ข้างหลังก็ต้องทำให้เป็นปฏิเสธนะคะ ต่อมา Are you in the classroom? Are you in the classroom? คุณได้อยู่ในห้องเรียนหรือเปล่า ถาม you ให้ตอบ I นะคะนักเรียน ถาม you นะคะ ถาม you ตัวเนี้ยให้ตอบ I นะคะ ถาม you ให้ตอบ I ถามคุณให้ตอบฉันนั่นเองค่ะ ถ้าจะต้องการตอบว่า yes ก็ต้องให้ตอบว่า yes I am yes I am ถ้าจะตอบว่าไม่ก็บอกว่า no I am not no I am not หน้าเป็นปฏิเสธนะคะ ด้านหลังก็ต้องเป็นปฏิเสธนั่นเองค่ะ ต่อมา ถ้าบอกว่า are they good boy are they good boy พวกเขาอะเป็นเด็กดีหรือเปล่า ถ้าบอกว่าใช่ พวกเขาเป็นเด็กดีนะ ให้ตอบ yes they are yes they are เขาถามประธานในที่นี้มันเป็น they ใช่ไหม ประธานในที่นี้มันเป็น they เราก็ใส่ they ไว้ตรงนี้นั่นเองค่ะ แล้วถ้ามันเป็นปฏิเสธไม่ พวกเขาไม่ใช่เด็กดีอ่ะ พวกเขาไม่ได้เป็น แล้วก็ตอบว่า no no แปลว่าไม่ใช่ไหม เอาประธานที่เขาถามลงมา แล้วก็ใส่ด้านหน้าเป็นปฏิเสธ ด้านหลังก็ต้องเป็นปฏิเสธ ก็จะกลายเป็น no they aren't no they aren't เข้าใจไหมคะ ทีนี้ถ้าเขาถามเป็นชื่อคนล่ะ ถ้าเขาถามเป็นชื่อคนเช่น Mark is Mark your father ถ้าสมมุติมีคนถามคุณว่า ขออภัยนะคะ สักครู่หนึ่งคุณครูแก้ตรงนี้ นักเรียนอาจจะเห็นว่าคุณครูขาทำไมตัวเนี้ย I เป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้ว M ยังเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แหละ Mark ไม่ได้นำหน้าประโยคซะหน่อยทำไม M เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เพราะว่า Mark เป็นชื่อเฉพาะ อย่าลืมนะคะว่าชื่อเฉพาะจะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ ฉะนั้น is Mark your father Mark ใช่พ่อของคุณไหมนะคะ Mark เป็นประธานที่มีแค่คนเดียว เป็นประธานเอกพจน์ เราจึงต้องใช้ is is Mark your father Mark ใช่พ่อของคุณไหม Mark เนี่ยจะต้องเป็นผู้ชายอยู่แล้วแน่ๆใช่ไหมคะ ชื่อ Mark เนี่ยชื่อผู้ชายเลย เวลาตอบนะคะ เราจะไม่ตอบว่า yes Mark is no Mark isn't ไม่ตอบแบบนั้นค่ะ เราจะตอบเป็น yes he is หรือว่า no he isn't ถามว่าทำไมนะคะ เพราะว่าเราจะตอบตามเพศของบุรุษที่เราพูดถึงค่ะ ถ้าสมมุติเราถามถึงเพศหญิง ตรงนี้ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า she ใช่ไหม แต่ถ้าเราถามถึงสัตว์หรือสิ่งของเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็น it นั่นเองค่ะ เช่นนะคะ เขียนไม่ได้แล้ว มันเต็มแล้วอ่ะ เป็นไรไหม โอเค เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันว่า เราจะตอบตามเพศของบุรุษ เช่นถ้าครูถามว่า is Jane your mother? Is Jane your mother? Jane ใช่แม่ของคุณไหม ถ้าใช่ก็ตอบว่า yes, she is ถ้าไม่ใช่ก็ตอบว่า no, she isn't จะไม่มีใครตอบว่า yes, Jane is หรือ no, Jane is not ไม่ถูกหลัก grammar โอเคไหมคะเด็กๆ โอเค ไปกันต่อเลย ไปกันต่อ ทีนี้นะคะ คุณครูจะมาสรุปให้ฟังนะคะ เราจะมาสรุป verb to be ที่เราเรียนวันนี้ให้ฟัง I ใช้กับ am เท่านั้นนะคะ I ใช้กับ am เท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ในรูปปฏิเสธให้ใช้ I am not แต่ถ้าเป็นประโยคคำถามให้ใช้ am I you นะคะ ให้ใช้ you are เพราะ you เป็นประธานพหูพจน์ ถ้าเป็นปฏิเสธให้ใช้ you aren't ถ้าเป็นคำถามให้ใช้ are you ถ้าสมมุติว่าเป็น he she it ฟังดีๆนะคะ he she it เป็นประธานเอกพจน์ verb to be ที่ตามมาเราจะใช้ is นะคะ แต่ถ้าเป็นปฏิเสธก็จะเป็น he isn't, she isn't, it isn't แต่ถ้าเป็นคำถามจะเป็น is he, is she, is it นะคะ ต่อมา ถ้าเป็น we, you, they หรือ you, we, they เนี่ย verb to be ที่ตามมาจะต้องเป็น are เท่านั้น เพราะมันเป็นประธานพหูพจน์ แต่ถ้ามันอยู่ในรูปปฏิเสธ มันจะเป็น we aren't, you aren't, they aren't ถ้าเป็นคำถามเมื่อไหร่จะเป็น are we, are you, are they สลับเอา verb to be มาวางไว้ข้างหน้าประโยคข้างหน้าประธาน เมื่อมันเป็นคำถาม เติม not ด้านหลัง verb to be เมื่อมันเป็นอะไรคะ ประโยคปฏิเสธ แต่เอาประธานมาก่อนแล้วค่อยตามด้วย verb to be เมื่อมันเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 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 ถ้าสมมุติว่า I ให้ใช้กับ am เท่านั้นนะคะ I ให้ใช้กับ am เท่านั้นนะคะ ประธานเอกพจน์ he she it ชื่อคนคนเดียวให้ใช้กับ is เท่านั้น ประธานพหูพจน์ you we they ชื่อคนสองคนให้ใช้กับ are เท่านั้น โอเคไหมคะ โอเค ทีนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดด้วยนะ ไปดูแบบฝึกหัดของคุณครูวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ แล้วก็ ใครสะดวกเขียนลงสมุดก็เขียนลงในสมุดได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่สะดวกปริ้นนะคะ ที่บ้านมีเครื่องพิมพ์ก็สามารถปริ้นเขียนได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะเนาะโอเคไหมคะ ทีนี้นะคะ คุณครูช่วยทำหนึ่งข้อเอาข้อไหนดีตึ๊ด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 ข้อ12แล้วกันอ่ะมาลีมาลินะคะมาลิอ่ะน้องคนนี้ชื่อมาลิแน่นอนมาลิเป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อผู้หญิง และมาลิก็เป็นชื่อของคนคนเดียวด้วย ฉะนั้น verb to be ของประธานเอกพจน์ถูกไหมคนคนเดียวเป็นประธานเอกพจน์ต้องตามด้วย is ว้าวง่ายจังเลยอ่ะ ง่ายจังเลย อันนี้จะอยู่ในรูปของประโยคบอกเล่าหมดเลยนะคะ ต่อมาอีกข้อหนึ่งแล้วกัน อีกข้อหนึ่งแล้วกัน ข้อไหนดีอ่ะตึ๊ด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 ข้อ14แล้วกัน14 two cats จุดจุด sleepy two cats จุดจุดจุด sleepy two แปลว่าสองว้าวสองมาแล้วมากกว่าหนึ่งเป็นประธานพหูพจน์ cat เขาก็เติม s ด้วยแน่นอนพหูพจน์แน่นอน ฉะนั้น verb to be นะคะ เราจะใช้คำว่า are เพราะว่า are ใช้กับประธานพหูพจน์นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะส่งแบบฝึกหัดหน้านี้เข้าไปในไลน์ด้วยนะคะ เพื่อความคมชัดโอเคไหมสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะคะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้เลยนะคะบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ